เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลตรีวรพินิจ ขันธุปัฏน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ให้การต้อนรับ พลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรี ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่ประชาชนผู้ประสบภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ณ ที่ว่าการอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น โดยมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน สามพัน ผืน และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้กับประชาชน ไว้เป็นมิ่งขวัญและสักการะบูชา ในการนี้ นายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พร้อมหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับพี่น้องประชาชนชาวขอนแก่น ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน